สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้ก็จะเป็นฟุตบอลนัดสำคัญครับศึกหนีตายครับของ สอง ทีมระหว่างทีม ยุงทองครับลีดยูไนเต็ดพบกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้แข่งกันตีสองคืนนี้ ถ่างตากันดึกหน่อยหรือไม่ก็นอนไวหน่อยแล้วก็ตื่นขึ้นมาดูครับ โดยลีดยูไนเต็ดครับจะเปิดรังเอลแลนโรดครับต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ครับ อันดับของทั้งสองทีมเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนลีดเนี่ยอยู่ที่อันดับ สิบหก แข่งเท่ากันนะครับ ทางด้านของลีดนั้นมี ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนเลสเตอร์นั้นมี ยี่สิบแปด คะแนน ฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่าไม่เอาไหนเลยครับทางด้านลีดเนี่ยห้านัดที่ผ่านมาชนะนัดเดียว แต่ว่า สาม นัดล่าสุดเนี่ยแพ้รวดเลยครับ ส่วนเลสเตอร์ ห้า นัดล่าสุดชนะนัดเดียวเหมือนกัน แต่ข้อดีของเลสเตอร์ก็คือนัดที่ชนะก็คือนัดล่าสุด หลังที่พ่ายแพ้มาอย่างต่อเนื่อง นัดล่าสุดตัวหลักก็ไม่ได้ลงไม่มีฮาวิบาน ไม่มีเจมแมดดิสัน โดนนำไปก่อนด้วยนะ ก็กลับมาได้ กลับมายิงตีเสมอแล้วก็ยิงแซงจากประตูของทิโมธีคาสตาน ถ้าดูจากสภาพจิตใจตอนนี้ทางด้านของเลสเตอร์ดีกว่าลีดยูไนเต็ด เพราะลีดยูไนเต็ดเนี่ยย่ำแย่มาก เป็นสองทีมที่อยู่ในอันดับ ต่อกันเลย มีผลต่อการลุ้นพื้นที่ หนีตกชั้นทั้งคู่อย่างแน่นอน ถ้าใครชนะจะดีดตัวเองขึ้นไปในอันดับที่ดีกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวดูความพร้อมกันเล็กน้อยครับ ทางด้านของลีดจะไม่มีไทเลอร์อดัมแล้วก็สจวตดักลาด ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังขาดหลายรายครับ จะเป็นเจมส์จัสตินไรอันเบอร์ทาน ริคาโดเปเรล่ายานิกเวสเตอร์การ์ด แล้วก็จอห์นนี่อีแวนที่อาจจะต้องรอลุ้นหน่อย ส่วนข่าวล่าสุดเขาบอกมาว่าเจมี่วาร์ดี้ ฮาวิบาน แล้วก็เจมส์แมดิสันเนี่ยเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้ว อาจจะกลับมาลงได้ทั้งสามคน สถิติพบกัน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเลสเตอร์ดีกว่านิดหน่อยครับลีดเอาชนะไปหนึ่งนัด เสมอหนึ่งนัด ส่วนที่เหลือ สาม ครั้งเลสเตอร์ชนะทั้งหมด ต้องลุ้นกันครับว่าใครจะเก็บชัยได้ในนัดที่กำลังจะเกิดขึ้น กำลังใจ ของเลสเตอร์ดูเหมือนจะดีกว่า แต่นัดนี้ไปเล่นในบ้านของลีดยูไนเต็ด ตอบยากจริงๆว่าใครจะเก็บชัยได้ในนัดนี้ ทางด้านของลีดเนี่ยเหมือนจะดีแต่พอสุดท้ายแล้วก็แผ่วไปแล้วก็แพ้ไป ทางด้านของเลสเตอร์โอเค นัดล่าสุดครับที่กลับมาชนะมันเห็นความแตกต่างของผู้จัดการทีมคนใหม่ครับดีนสมิธครับ ใช้นักเตะที่มีแบบที่แบรนดอนโรเจอร์มีครับ แต่โอกาสคือสิ่งที่เขาให้กับนักเตะ โอกาสของโชยุนซูครับเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติตุรกีหรือตุรเกียนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในลักษณะที่ใครหลายคนก็บอกว่าเสียดายจังเลยว่าเลสเตอร์น่าจะเก็บเขาไว้ไม่ได้แล้วเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสให้เขาลงสนามเลย มาได้ลงสนามในช่วง หกเจ็ด นัดสุดท้าย โอเค ถ้าเก็บไว้ได้ไม่เป็นไรแต่ทำภารกิจสุดท้ายให้เสร็จสิ้นเสียก่อนยูริเตเลมองครับเป็นอีกหนึ่งคนของเลสเตอร์ซิตี้ที่มีข่าวว่าน่าจะไปแน่น่าจะย้ายแน่เล่นแบบไม่มีใจเลยนั่นคือสิ่งที่สื่อมวลชนพูดกันมาแต่แฟนบอลเห็นได้ชัดครับว่าปฏิกิริยาล่าสุดของยูริเตเลมองนั้นเล่นเต็มที่ทุ่มเทแบบทุ่มเทแบบสุดกำลังเลยทีเดียวจบเกมเป็นคนที่เฮ ออกมาแบบออกนอกหน้าเลยเรียกว่าใจคือดูออกครับว่าใจของเขานั้นมอบให้กับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเต็มร้อยจริงๆเพียงแต่อาจจะมีเหตุผลบางอย่างเหตุผลส่วนตัวที่ อยู่แล้วรู้สึกได้ว่าผู้บริหารหรือเปล่าครับที่ขาด passion ช่วยทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาตัวรอดจากการตกชั้นน่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายที่พวกเขาจะเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำให้สำเร็จด้วย ผมเชื่อว่าสิ่งนี้อยู่ในนักเตะหลายๆคน นักเตะใหม่อย่างคริสเตนเซนก็โดดเด่นนักเตะเก่าที่ได้ลงสนามได้รับโอกาสก็รวมพลังกันและทำได้ดีเดี๋ยวนัดนี้แมดิสันจะกลับมาก็ต้องรอดูว่าจะสร้างผลงานได้ดีแค่ไหน สุดท้ายต้องรอดูครับว่าใครจะเก็บชัยชนะได้ลีดส์ยูไนเต็ดหรือทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้และถ้าใครเก็บได้แน่นอนว่าโอกาสจะดีขึ้นแน่นอนหลังจากนี้นัดเดียวก็พลาดไม่ได้แล้วหากใครพลาดในคืนนี้บอกเลยว่าโอกาสตกชั้นสูงมากครับคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้นะครับใครคิดเห็นว่าไอ้ลีดจะชนะใครคิดว่าเลสเตอร์จะคว้าชัยพิมพ์มาพูดคุยกันครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยากรู้อยากฟังอยากให้มาเล่าเรื่องอะไรอยากให้หยิบข่าวอะไรมาพูดคุยกันพูดคุยกันได้เลยครับกับช่องทาง Sport Bar ของเรานะครับก็เป็นช่องของแฟนบอลนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ